รถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นบึงฉวากสุพรรณบุรีสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ สอนวิธีการใช้งานให้กับลูกค้าคันนี้นะครับ คันนี้เป็นKUBOTAนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ขนาดอยู่ 4 แรงม้านะครับ อันนี้สีเดิมๆนะครับ เช็คพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้จะเป็นพรวนดินแล้วก็ยกล่องได้นะครับ การยกล่องเราก็จะมีตัวแฮนด์ให้ลูกค้าดึงขึ้นมาแล้วก็จะหมุนแฮนด์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์และน้ำมันโรตารี่ก่อนนะครับ จุดน้ำมันเครื่องนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเติมนะครับ ตัวเติมตัวดูนะครับ แล้วก็ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์ 40 นะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์ เป็นเบอร์ 90 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเติมนะครับ ตัวดูจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวดู ส่วนตัวถ่ายนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ จะซูมลูกค้าดูนะครับนี่นะครับ จุดสีฟ้าที่เราติ๊กเอาไว้นะครับ น้ำมันโรตารี่นะครับ อยู่ตรงนี้เบอร์ 90 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวเติมนะครับ คันนี้จะไม่มีตัวดูนะครับ จะมีตัวถ่ายเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จะใช้อยู่ประมาณ 0.5 ลิตรนะครับ 0.3 ถึง 0.5 นะครับ เราจะให้อยู่ประมาณครึ่งลิตร และกรองอากาศนะครับ จะอยู่จุดนี้นะครับกรองอากาศจะมีกรองเปียกนะครับ และกรองแห้งนะครับ มี2ชั้นนะครับ ให้ลูกค้ามันดูทุกวันนะครับ พร้อมกับน้ำมันเครื่อง ดูทุกวันได้ยิ่งดีนะครับ สามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ อันนี้เราจะตัดกรองให้ลูกค้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมัน เครื่องเบอร์ 40 ตัวเดียวกับน้ำมันเครื่องนี่เลยนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ จะเป็นตัวดักฝุ่น มี2อย่างคือดักทั้งกองเปียกแล้วกองแห้งนะครับ การยกกล้องการสาดดินก็เราก็หมุนแฮนด์นะครับ อันนี้จะมีคลิปการทำงานให้ดูแล้วนะครับ สีสันก็สวยๆนะครับ เป็นระบบ4เกียร์เดินหน้าแล้วก็4เกียร์ถอยหลังนะครับ นี่มี4เดินหน้า4ถอยหลัง พร้อมกับ ร่องสายพานนะครับคันนี้กลับร่องสายพานได้จะเป็น4เดินหน้า4ถอยหลังนะครับ ถ้าเราไม่กลับมันจะกลายเป็นเกียร์1เกียร์3นะครับ เกียร์1เกียร์3ถ้าเกิดเรากลับมาเป็นร่องเล็กก็จะกลายเป็นเกียร์2และเกียร์4นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า low high นะครับ การทำงานโรตารี่นะครับ ถ้าเกิดลักษณะ ดูฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองห่างแบบนี้ไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดฟันเฟืองเขาเข้าหากันนะครับ แบบนี้นะครับ พอตอนโรตารี่หมุนนะครับ เครื่องทำงานเขาจะดันเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะหมุนใบพวนให้ดูนะครับ ถ้าเกิดใบพวนหมุนนะครับ นี่นะครับ เขาจะดีดเข้าทันทีเลย แบบนี้ทำงานนะครับ ถ้าเกิดห่างแบบนี้จะไม่ทำงานนะครับ มีระบบกำเลี้ยวอิสระสองข้าง นะครับ อันนี้เป็นลูกเตะสายพานนะครับ หรือคลัตช์นะครับที่เรียกกันนะครับ ลูกค้าสามารถ ดันเดินหน้าแล้วก็ดึงกลับมาโดยตัวเดียว หรือลูกค้าจะกดตัวนี้ก็ได้นะครับ กดลงทำงานแล้วก็ดันขึ้นคือไม่ทำงาน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้ก็เปิดก๊อกน้ำมันนะครับพอตอนเปิดก๊อกนะครับ แนะนำให้ลูกค้าจับก๊อกทั้งคู่อย่างนี้นะครับ ไม่แนะนำให้จับปลายอย่างนี้นะครับ เพราะ เป็นก๊อกพลาสติกอาจจะเกิดการหักได้นะครับ บิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงโช้คนะครับ โช้คอยู่ตรงนี้ โช้ค แล้วก็สวิตช์นะครับ on off เปิด กระตุกได้เลยนะครับ ดึงเชือกให้ตึงมือก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็ชาก เครื่องติดก็ดันเข้าไปนะครับ ปกตินะครับ พวกกล่องโซ่ก็สามารถปรับรอบได้แบบที่ในคลิปเลยนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราแถมยางให้ลูกค้าไปนะครับ ยางเอาไปรายงานแต่ยังใช้งานได้นะครับ เราจะแถมยางให้ลูกค้าไป1คู่นะครับ ใบเต็มๆนะครับ ใบสวยๆใบพวนทั้งหมดมี5ใบนะครับ ประมาณนี้ในการทำงานนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามก็เรายังมีรถให้ มีตัวเลือกอีกหลากหลายนะครับ อีกเยอะมากนะครับ ให้ท่านได้จับจองก่อนนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามมาได้ที่เบอร์ 063 นะครับ 9649291 นะครับ ร้านเราติดอยู่ที่ถนน 340 นะครับ เป็นเส้นสุพรรณชัยนาทนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามาไม่ถูกก็ให้ลูกค้าปักมาที่ป้ายบึงฉวาก บึงฉวากสุพรรณบุรีก็ได้ครับ เราจะเห็นป้ายใหญ่ๆอยู่นะครับโน่นนะครับ ป้ายใหญ่ๆ ทางร้านจะอยู่ เส้นขา ลงสุพรรณนะครับ นี่ถ้าเกิดไปทางขวานี้จะเป็นขึ้นชัยนาทนะครับ เราจะอยู่เส้นกับสุพรรณนี่นะครับ ทางร้านยินดีบริการนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ